เอาหยุดงานมาสองวันแล้ว เดี๋ยววันนี้ออกวิ่งงานหน่อย เจ้าอินดี้ วันนี้ จารโอ๋ยังนิ่งๆอยู่ เดี๋ยวเดินไปดูจารโอ๋หน่อย ปิดไฟก่อน นี่ครับ เจ้าอินดี้ก็ วันนี้ก็จะออกวิ่งงานครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม ตอนนี้ก็ ตีห้าจะหกโมงนะ แต่ว่าบ้านผมก็จะสว่างอย่างนี้แหละ เนื่องจากว่าเป็น จังหวัดแรกนะ ที่ได้รับแสงอรุณ จาก โอ้ ตื่นแล้วอาจารย์โอ ฮะ กุญแจ กุญแจ เอามอ นี่กุญแจอยู่นี่นี่ มอไซค์ ซื้อเลย
อ๋อ
ซื้อปลากระป๋อง อาจารย์โอกินปลากระป๋องบอก
เอ้า ยางนอนนี่เหรอ
เปล่า เดินมา ไอ้นี่ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ อยู่นี่แหละ กุญแจเขาทิ้งไว้ในตะกร้า อืม ไหนวะ เข็มมาดิ เข็มทิ่มตูดเอาดิ พาไปฉีดยา
โอ้จะไปรถมอเตอร์ไซค์อยู่บ้าน หลังแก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  ขนาดเปลี่ยนโซ่แล้วเรื่อยๆรอบนึงเลย
นะ
มันดังเนี่ย
วันนี้จะกินปลากระป๋องวะซะ <laughs> อาจารย์โอวันนี้จะกินปลากระป๋อง
ยายไปหาข้าวกันเดี๋ยวไปซื้อข้าวไก่ก็ได้มันมีอยู่
นะ
ข้าวไก่ขาย
อ๋อ
ขายเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ติ๊กซื้อแป้ง
ส่วนผมก็กินง่ายๆครับ บางทีไปแล้วก็เช้าๆก็กิน ข้าว ไม่กินข้าว บางวันก็ได้กิน บางวันก็ไม่กิน ฮะ มันไปซื้อปลากระป๋อง ตอนแรกเห็นจารโอบอกจะต้มไข่ครับ ทำน้ำพริกไป นะครับ โอ้ ไอ้โจร ไอ้โจร โจร คัดไว้แค่สามสี่ตัวเอง ไก่ ดูแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ตัวนี้กับตัวนู้น นะครับ แม่พันธุ์ตัวใหญ่ ไอ้ ไอ้ ไอ้หวายไม่รู้ ทะลุมายังไงนะ ส่วนตัวนี้ก็ คัดไว้ก่อนครับ ยังไม่ ยังไม่รู้ว่ามัน จะออกมาทรงไหน ตัวผู้สามตัว ตัวเมียตัวหนึ่ง ก็คัดคัดไว้ก่อน ก็มีคนมาซื้อครับ มาซื้ออยู่เรื่อย โอ้นมเย็น อู้ จานโอเช็ดสะเงาใช่ ปัดโธ่ นี่แหละเขาถึงเรียกว่าคนดูแลรถนะครับ ตัวนี้ก็หมองหมดแล้วนี่ มัน ต้องเช็ดตลอดนะครับต้องได้เช็ดตลอดพวกนี้ ถ้าเราไม่เช็ดเลย มันก็จะทำให้ อ่า มันหมอง นะครับ พอมันหมองแล้วเช็ดยังไงก็ไม่เงา ยกเว้นเอาน้ำยามาเช็ด นะ เจ้านมเย็น สภาพก็โอ้ เละ ดู นี่ ให้ดูนะครับพี่น้อง ว่ามัน ยับเยินขนาดไหนเจ้านมเย็น ก็คือ อ่า ทะลุหมดแล้วนะครับนี่ ทะลุหมด มีดินติดกระบะไหม โอ้ ไม่มีดินติดกระบะเลยแน่นอนจริง ของแท้ของแท้ ก็ได้วิ่งงานเป็นระยะเวลายาวๆก็ ทำไปครับทำไปก่อน ให้เข้ามาจอดนอนที่บ้านนี่แหละ โอ้ยสภาพ เทรลเลอร์ขนย้ายรถเกี่ยวผม ถ้าเป็น อ่า บางคนเขาก็จะเรียกซาลี่นะครับเขาเรียกซาลี่ แต่ผมก็จะเรียกเทรลเลอร์ มองดูพิจารณาดูว่า จะทำได้ทำอะไรบ้างก็ตัวนี้ ขาตั้ง ขาตั้งก็จะต้องเชื่อม เชื่อมใหม่เนื่องจากว่า แตกหักหลุดหมดเลย ส่วน อ่าอีกตัวหนึ่ง ก็จอดอยู่ที่ นาครับ อันนี้ก็ โอ้ เกาะหมดละ โอ้ยุง ยุงลาย หญ้าขึ้นเต็มนะ มันไม่ได้ใช้งานเนาะไม่รู้จะ เอาไปไว้ตรงไหนไม่มีร่มให้จอดครับจอดตรงนี้ สวนก็รกไม่ได้ตัดหญ้าครับ เพราะว่าหญ้าตัวนี้ผมตัดทิ้งไม่ได้ เพราะว่าให้น้าแกมาตัดให้วัวครับ นี่หญ้ากำลังสวย เดี๋ยวแกก็มาตัดให้วัวนะ ส่วนพวกนี้ผมก็จะตัดอยู่ นี่แถวนี้เดี๋ยวให้ว่างก่อน ใกล้ๆวันที่จะเดินทางก่อน เดี๋ยวจะมาตัดออกให้หมดเลย นี่รกเหลือเกิน เพราะว่าผมปลูกต้นไม้ไง ทั้งฝรั่งฝรั่งหรือหมักซีดานั่นแหละ น้อยนาหมักเขียบ แล้วก็ละมุดก็มีนะครับ ผมปลูกไปทั่ว ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะม่วงเยอะนะ ปลูกหลายอย่างอยู่ มะม่วงออกดอกอีกต้นนู้น ขนุนขนุนนะครับ ปลูก ปลูกไว้นะครับ เผื่อได้กินลูกนะ ฝั่งนี้ก็จะมี อันนั้นก็จะเป็นลิ้นจี่ ต้นลิ้นจี่กำลังขึ้น กำลังสวยเลยนะ นะ เป็นพุ่มขึ้นมาใหญ่แล้ว ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ ก็ต้องรอดูว่าจะติดลูกไม่ติดลูก ส่วนมะพร้าวน้ำหอมนี่ เขาบอก สองปีได้กินลูกนี่ ไม่เห็น ไม่เห็นลูกโผล่เลยครับ <laughs> ก็รอดูไปก่อน เอา จารโอจะอัดจระบีครับ ฮะ โอ้ย ยุง ยุง เพราะว่าหญ้าหน้าฝนยุงงี้แหละ จะเป็นตัวหนอนใช่ไหมตัวนี้ ใช้ดึงตัวหนอนครับ
มันไม่ค่อยได้ใช้เปล่าฝืดใช่หรอวะ
อัดจระบี ตัวนี้เป็นตัวหนอนครับ จระบีตัวหนอน ก็ดี ขนรถก็ไม่เลอะมือด้วย เสียอย่างเดียวกระบอก เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลย
รู้นานๆเหมือนไม่ได้ใช้
อืม
รู้แล้วใครขโมยตัวล็อกไป
ทำไม
เรานี่เองเรา
อ๋อ เรา
อ่า
เราตัวล็อกไป
อ่าหัวมัน
<laughs> เราถอดเอาหัวไป <laughs> เอาหัวมาคืนด้วยเรา เอามาส่งที่อุบลด้วย
แอดแมคโครมันก็เปลืองนิดนึงสองหลอด
อ๋อถ้าหาแมคโครพี่ชายอ่ะแกชอบนะ ชอบใช้ จระบีตัวหนอนใช้ใช้บ้านนาครับ ชอบ ใช้ตัวหนอน นี่แหละครับ
ไม้พวกแกซื้อนี่มาให้ดีกว่าครับ
ก็
ตัวขาตั้ง
ขาตั้งอะไร
ไอ้ ขาลูกแก้ว
อ๋อ
คือแบบเดิมของมันมาไม่ใช่
ไม่ไม่ต้องไปซื้อหรอกเนี่ยเอาไปเจียออก เจียออกแล้วก็ตั้งใหม่
รุ่นนี้งับเลยแหละ
นั่นแหละเอาไปเจียออกพอเจียออกปุ๊บมันจะคลายคืนเลยนั่นน่ะ เพราะตอนที่มัน มันมันเชื่อมอ่ะมันดันดันไง มันไม่ไปดูข้างหลังว่าปากนกแก้วงับไม่งับไง
ไม่ทำให้กระบะ ฉีกไอ้เบี้ยวให้
อืมเพราะว่า
ท้ายเบี้ยว
มันไม่ล็อกไง นี่ อัดอย่างนี้ครับ ของผมยิงไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันนู้นแต่ยังไม่ได้วิ่งงานเลย ของพี่ก็อัดไม่เข้าเหมือนกัน อัดไม่เข้า นี่แหละผมเบื่ออย่างเดียวใส่บางฝุ่นครับ มันเข้าไปอัดจระบีไม่ได้ ทีนี้มัน มันต้องมุดอ่ะ อืม เอา แล้วจะยัดยังไง
ผมอยู่ตรงนี้ไงมันหัวมาทิ่มลงล่างไง
อ๋อ ก็ยังดีมันมันกดง่าย ก่อนออกไปทำงานก็ต้องอย่างนี้นะครับเช็ครถดูแลรถ เลิกงานมาตอนเย็นก็ดู ความเสียหายนิดๆหน่อยๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีก็รอดตัวไปในแต่ละวัน
ตัวเนี้ย เดี๋ยวต้องเย็นนี้มาทำใหม่ก่อน
ไอ้ไหนบางฝุ่นเนี่ยเหรอ
อืม
หัว
เข้าไม่มีแรง
อืม
เห็นโก๊กอ่ะ
มันมันแห้งเกินมัน ฝุ่นข้างในไง บางหัวมันก็อัดไม่เข้า
รั่ว
แต่พอมันเข้ามันก็กรึดไปเลยนะทีเนี้ย มันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นก้อนแข็งอ่ะ ที่อัดอยู่ในหลอดมันอ่ะ
ต้องถอดหัวออกแล้วก็เคลียร์เคลียร์
อืม
ให้
ไม่ออกอีกเอา เสียบได้ก็ไม่ออกทีนี้เอา เรียบร้อย ฮีโน่มีไม่กี่จุดนะครับ ไม่เหมือนอีซูอีซูมีเยอะมากเลย
น้องมะนาวขนาดนี้
ใหญ่ไป แค่นี้ก็วิ่ง
ขอหลบจนอ่ะเบรกรถมอเตอร์ไซค์บังเบรก
เนี่ย ข้อเสียเปรียบจารโอ๋อ่ะก็คือตอนที่วิ่งรถเปล่าขากลับ แล้วเวลามีรถสวนนะครับ หรือไม่ก็ขาออก เพราะว่าอย่าลืมนะว่า อ่า วิ่ง มันเป็นเส้นทางที่เขาใช้วิ่งไปไร่ไปสวนไปนานะครับ แล้วทางมันไม่ได้ใหญ่นะ ถ้ารถหกล้อวิ่งนี่ก็พอดีอ่ะ แต่ถ้าเป็นรถกระบะวิ่งก็สามารถหลบกันได้สบายวิ่งสวนกันได้ แต่รถใหญ่วิ่งนี่คือ แทบจะสวนไม่ได้ครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาคือ พอมีบางฝุ่น พอมีบางฝุ่นปุ๊บก็จบชีวิตเลย เมื่อวานนี่เห็นบอกว่ามีซาเล้งตกทุ่งด้วย
ใช่ไม่รู้ไม่เจอ
ไอ้หลบกับทีมงานพี่ชายใหญ่
เขาหลบให้หรือเปล่าแค่นั้นเองเขาจะเบรกให้หรือเปล่าแค่นั้นเองอยู่ที่เรา
<laughs> เอ๊ะ นั่นแหละเขาหลบ เขาแกขับหลบ ตาแกขับหลบ แล้วทีนี้
ที่จริงอะเราเป็นรถใหญ่เราต้องหลบให้รถเล็ก
มัน อืม ที่เราต้องจอด
จอดนะมอเตอร์ไซค์มาจอดเลยนะไม่ให้รถเขา
ใช่ ต้องหาที่จอดให้เขาอ่ะให้จอดก่อนเลย
ใช่ เราจอดผมจอดก่อนเนี่ยพี่อ้ำ
ครับ เพราะว่ามันเป็นมารยาทครับ เราใช้ถนนที่เขาใช้
ที่เห็นสาวๆมานี่เบรกตัวโกงนะ
ที่เขา
<laughs> สาวๆมานี่เบรกตัวโกงกันนะ
เขาใช้กันทุกวัน แต่เราใช้แค่ แค่วิ่งงาน อ่า ณ ตอนนี้เฉยๆ เราก็ต้องให้เกียรติคนที่เขาใช้เส้นทางเส้นใช้ถนนทุกวันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าพูด พูดโอเวอร์นะ พูดเอา
พูดเรื่องจริงครับผมจอดก่อน
เออนี่มันคือพูดเรื่องจริง ไม่ว่าไปวิ่งที่ไหนครับ อย่าลืมว่ารถหกล้อดำหรือรถบรรทุกเนี่ย ใช้แค่ตัวเองวิ่งงานเฉยๆนะ แต่เขาอ่ะใช้ ใช้ในชีวิตประจำวันแทบทุกวันนะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องหลีกทางให้เขาก่อน หาที่จอดเลยครับ รถใหญ่ผมหาที่หลบให้เลยนะ ผมหลบให้เลย ผมไม่ ไม่ไอ้นี่เลย ผมไม่ไปเลยนะ โอ้ แบตเตอรี่ผมอยู่นี่ตัวนี้ นี่ไง แบตเตอรี่รถเกี่ยว ถ้า ถ้าเอาไปชาร์จก็มีไฟนะครับ นี่ ถ้าเอาไปชาร์จก็มีไฟ
ไม่ล้างทิ้งไว้นะ
เนี่ยแบตลูกนี้มัน มันมีไฟอยู่นะ แต่ว่าน่าจะมันไฟอ่อน สตาร์ทแล้วมันไม่ติด ช่างมันก็เลยถอดยกไว้นี่
ไปไวหน่อยนะเผื่อเขาวิ่ง
อืม
เช้าวานโอ้สาไปแต่เช้า
เนี่ย วันนี้ได้วิ่งเช้าแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันลงตัวแล้วไง เดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับ
หาอะไรกินหน่อย
อืม จารโอก็จะ
พี่ยายไม่หุงข้าวด้วย
เอาข้าวน่าจะเอาข้าวเหนียว วันนี้เอาข้าวเหนียวไปก่อน นี่แหละครับมันต่างกันตรงนี้แหละโซนอุบลกับโซนบุรีรัมย์ โซนบุรีรัมย์ก็กินแต่ข้าวสวยนะ แถวอุบลก็จะกินข้าวข้าวเจ้า มันก็เลย
ถ้า มีงานก็วิ่งรับจ็อบคนนี้ดีกว่าไหม
เอ้ย
มีเปล่าน่าจะมีเหรอมั้ง
เออ ปีที่แล้วอ่ะ เจ้าอินดี้ได้ได้สองหมื่นกว่านุ่นขนข้าว ขนาดวิ่งเฉพาะกับรถตัวเองนะ
อันนี้เขาเทียบคิดแบบไหน
เขาคิดเป็นเที่ยว แล้วก็
บางที่คิดเป็นตันเนาะอย่างว่า
จับ ไม่เขาคิดเป็นเที่ยวที่นี่ ถ้าตันหนึ่งมันเขาคิดตันละสองร้อยถามว่าตันละสองร้อยเกิดจะนาเจ้านั้นได้ตันเดียวทำไง ตันกว่า
ก็เข้า
ก็ต้องไปบอกบวกเป็นเที่ยวอีกอืม
ต้องเทใกล้ๆ
แต่ทีนี้ถ้าเราคิดเป็นเที่ยวไปเลย ข้าวน้อยข้าวมากก็คือตามระยะทางถ้าเขาเอาไปขายอ่ะมันก็ มันง่ายกว่า
เดี๋ยวดูปีนี้ก่อนจะได้ไปทางไหนปีนี้ยังไม่รู้เลย
นะ นี่ครับ เซียนโอขับรถเกี่ยวใหญ่
รถขับไม่เป็น
คูโบต้าบอกขับไม่เป็นออสคนหนึ่งบอกขับคูโบต้าไม่เป็น
ไม่ได้ผม
อืม
เป็นแต่เป็นมาแต่รถใหญ่เลย
อืม อ่ะ
เป็นแต่ยังไม่มีพวกคูโบต้านู่น ยัง <laughs> ไม่มีรถคูโบต้า
เพราะว่ารถใหญ่มันมีมาก่อนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่นะครับ
รถใหญ่พวกรถ อะไรรถกระสอบอ่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม
อยู่เป็นรถกระสอบ
อาจารย์โอก็จะได้เดี๋ยวข้าวสุกแล้วจะได้เอาข้าว ไปแต่เช้า
ใครจะซื้อหมูปิ้งนะ
อืม เห็นบอกไปซื้อปลากระป๋องมาได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ปลากระป๋อง ว่าจะซื้อไข่ก็